สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผมสมอคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าบอทว่าเราต้องตั้งค่ายังไงบ้างแล้วเครื่องไม้เครื่องมือแต่ละอย่างเนี่ยมันใช้ทำอะไรรวมถึงไอเทมที่เราจะต้องเก็บด้วยฮะว่าควรจะเก็บไอเทมอะไรบ้างแล้วก็มีเรื่องของการบอทแบบออฟไลน์ก็คือปิดเกมไปแล้วแต่ว่าตัวละครเรายังเก็บเลเวลได้อยู่เริ่มกันเลยฮะเดี๋ยวผมจะแนะนำไปทีละส่วนเลยนะว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันใช้ทำอะไรแล้วก็เหมาะกับสถานการณ์แบบไหนฮะระยะเก็บของก็ตรงตัวเลยก็คือระยะที่เราจะวิ่งไปเก็บของนะผมตั้งไว้ประมาณ6ฮะไม่เยอะไม่น้อยเกินไปผมว่ากำลังดีนะ6เนี่ยต่อมาฮะใช้การโจมตีทั่วไปก็คือในกรณีที่เรามานาหมดหรือว่า AG หมดเนี่ยเราก็จะเดินไปโจมตีทั่วไปอันนี้ผมไม่ได้ติ๊กไว้นะเพราะว่ามานาผมเนี่ยไม่น่าจะหมดนะส่วนต่อมาฮะ target concentration ก็คือจัดลำดับความสำคัญของ monster ที่อยู่ในหลุมนั้นนะว่าตัวไหนเก่งที่สุดเราก็จะตีตัวนั้นก่อนน่าจะใช้ในกรณีที่เราจะล่าบอสบางตัวเนี่ยเขาจะเสกลูกออกมาเสก monster ออกมาถ้าเราติ๊กเนี่ยก็น่าจะตีแต่บอสน่าจะประมาณนี้นะอันนี้ผมยังไม่ได้ลองเลยแต่ว่า ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละส่วนต่อมาฮะใช้ skill ใกล้เคียงอันนี้เนี่ยเวลาผมติ๊กเนี่ยบอทของผมเนี่ยจะเดินไปใช้ skill ใกล้ๆฮะเดี๋ยวมาดูกันเห็นไหมเขาจะเดินไปใช้ skill ใกล้ๆอะผมก็เลยไม่ได้ติ๊กนะ น่าจะเหมาะกับอาชีพที่ต้องตีใกล้อ่ะ ส่วนต่อมาฮะการโจมตีโต้ระยะไกลก็คือในกรณีที่มี monster อยู่นอกระยะบอทของเราเนี่ยแล้วเขาตีเราเนี่ยตัวเราจะวิ่งไปตีคืนโดยไม่สนใจแบบเรื่องของระยะแล้วว่าปล่อยไว้ระยะเท่าไหร่ก็คือเดินไปตีเลยใครตีมาเราตีกลับ อันสุดท้ายกลับมายังที่เดิมก็คือเวลาเราปล่อยบอทไว้เนี่ยบางทีตัวเราจะเดินไปมาเก็บของตีมอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราติ๊กไว้เนี่ยตัวเราก็จะกลับมาแล้วก็ข้างล่างก็คือให้กลับมาในระยะกี่วิของผมก็ตั้งไว้ประมาณ10วิ10วิเขาก็จะกลับมายืนที่เดิมอะ ส่วนต่อมาฮะก็คือ skill นะอันนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ skill พื้นฐานก็คือเราอยากให้ตัวเราเนี่ยใช้ skill ไหนเป็นหลักเราก็ติ๊กไว้ แล้วก็ skill ที่1ก็คือ skill รองลงมาเราอยากใช้ skill ไหนรองลงมาก็ติ๊กแล้วก็ตั้งเงื่อนไขไว้อะ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะอันนี้ skill ที่2ก็เช่นกันส่วนข้างล่างก็คือ buff นะเรามี buff อะไรเราก็จะใช้ฮะอย่าลืมติ๊กอะติ๊กด้วยขยับมาหน่อยก็คือ buff item นะตัวเรามี buff item อะไรเราก็จะใช้อันนี้ผมไม่มี ก็ติ๊กไว้ได้ติ๊กคูณไว้ได้ เลื่อนไปข้างบนนะตั้งค่าปั๊มเลือดอันนี้ก็ตรงตัวเลยเราอยากให้ตัวละครเราปั๊มเลือดตอนไหนก็เอามาติ๊กไว้ นะข้างล่างก็คือช่วยเหลือปาร์ตี้ในกรณีที่ตัวเรามี skill buff ให้เพื่อนอ่ะเราก็มาติ๊กตรงนี้ด้วยนะ สมาชิกปาร์ตี้ buff ทุกๆกี่วิอันนี้ผมตั้งไว้60วิระยะ buff เท่าไหร่ผมตั้งไว้6ฮะ ส่วนต่อมาฮะระยะบอทผมก็ตั้งไว้6แล้วก็ซ่อมแซมไอเทมซ่อมแซมสัตว์เลี้ยงของเราซ่อมแซม guardian ของเรานี่ก็ติ๊กไว้ฮะ ข้างล่างนี้ก็คืออยากให้ตัวละครเราเก็บอะไรบ้างอันนี้ผมก็คือเก็บเพชรเก็บเงินเก็บไอเทมที่เลือกไว้แล้วก็เก็บไอเทมยอดเยี่ยมแล้วก็ไอเทมกิจกรรมอะส่วนไอเทมอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างล่างนะเพราะว่ามันเยอะพอสมควรนะถ้าให้บอกเนี่ยน่าจะยาวๆนะเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ข้างล่างฮะแล้วก็เขียนด้วยว่ามันคือไอเทมอะไร ส่วนต่อมาฮะกำหนดอื่นๆ ก็คือยอมรับปาร์ตี้แบบอัตโนมัติอ่ะอันนี้ก็ติ๊กๆไว้นะ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับการตั้งบอทของผมนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของวิธีการบอทออฟไลน์อ่ะปิดเกมไปแล้วเราสามารถที่จะปล่อยตัวละครเราเก็บเลเวลได้ต่อ แต่ว่าที่ผมลองทำเนี่ยตัวละครเราจะไม่เก็บไอเทมนะ จะแค่ตีมอนอย่างเดียวเอออันนี้ก็น่าเสียดาย วิธีการบอทออฟไลน์นะก็ไม่ยากฮะแค่เรากด slash แล้วก็พิมพ์ว่า off level นะแค่นี้ตัวละครเราก็จะเด้งหลุดก็หลุดไปแล้วตัวหลักของผมนะเอออันนี้คือตัวรองอะเห็นไหมเขายังบอทไว้อยู่เลย ขนาดผมปิดไปแล้วนะ แต่ว่าน่าจะไม่เก็บไอเทม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเก็บตังค์หรือเปล่า เห็นไหมผมตั้งเก็บตังค์ไว้นะตัวหลักของผมอะแต่ว่าเขาไม่เก็บเออน่าจะได้แค่เลเวล อันนี้คือบอทได้ทุกคนนะ ไม่ต้องเติม VIP แต่ว่าถ้าไม่เติม VIP เนี่ยเราจะบอทได้ประมาณ 8 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเติมก็ 48 ชั่วโมงนะก็แล้วแต่ฮะอาจจะบอทไว้แบบพักคอมบ้างนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะแล้วเดี๋ยวเรื่องของไอเทมผมก็จะแปะไว้ข้างล่างนะก็คือก๊อปวางได้เลย แล้วเดี๋ยวผมจะเขียนว่ามันคือไอเทมอะไรใช้ทำอะไร โอเคฮะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ